สวัสดีครับลูกหนี้ที่น่ารัก เนื่องจากกับผมเห็นคุณนั้น กินดีอยู่ดี โพสเฟซบุ๊กกินชาบู กินบิงซู กินเนื้อย่างเกาหลีต่างๆ นานาเลย เจ้าหนี้อย่างผมรบกวนเวลามีค่าของท่านนำหนี้ที่ยืมไปนั้น มาคืนให้กับผมด้วย เนื่องจากกับผมนั้น ฝืดเคืองเรื่องการเงินเป็นอย่างยิ่งมากในตอนนี้ เนื่องจากท่านยืมผมไป 3,000 และท่านบอกว่าสิ้นเดือนจะให้ นี่ก็สิ้นเดือนมา 4-5 วันแล้ว รบกวนเอามาคืนด้วยนะครับนะ เป็นการพูดหน่อยนิดนึง เนื่องจากตอนนี้ต้องเอาเงินที่คนยืมไปมาจ่ายค่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ตอนนี้ฝืดเคืองอย่างยิ่ง รบกวนด้วยนะครับ ลูกหนี้ผู้น่ารัก สงสารเจ้าหนี้แบบกูด้วย กูฝืดเคือง